ครับ
ครับตัวใหญ่มาก
ครับผมตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ไม่มีตาเมา
ครับ
ค่ะ แต่สีที่มันเป็นสีเข้มเนี่ย
ครับ
ข้อดีของน้องก็คือน้องจะได้น้ำหนักเนื้อมากกว่า
อืม
อ่า เป็นหอยเนื้อก็กิโลละสี่ร้อย
โอ้โห
<laughs>
หอยเนื้อเนี่ยนะพี่
ค่ะค่ะ
ไข่เป็นกิโลกิโลละสี่ร้อยเลยเหรอ
ครับผมในเรื่องของอาชีพได้ด้วย
ครับ
นะคะ อาชีพยังไงก็คือว่าหนึ่งถ้าเรามีน้องเยอะเราก็แปรรูป
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาเที่ยวชมนะครับ สวนเกษตรนะครับ เอ่อเชิงผสมผสานและเชิงท่องเที่ยวนะครับ เป็นอีกหนึ่งสวนนะครับ ที่โดดเด่นนะครับ เรื่องการเลี้ยงหอยนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์นะครับที่พี่เขานะครับ คิดค้นแล้วก็คัดสรรในการเลี้ยงมาอย่างดีเลยนะครับ พิกัดวันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพามาอยู่ที่บ้านไม้กรนะครับตำบลไม้กรอำเภอพนานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ส่วนจะมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ในการเลี้ยงหรือการดูแลจัดการระบบต่างๆของพี่เขายังครับ ได้สมบูรณ์แบบแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้สวยงามแบบนี้นะครับ ก็ไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็ศึกษากับพี่เขากันเลยนะครับ พี่ชื่ออะไรพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สิริกรค่ะสิริกรดอนไพปานนะคะก็คือเนี่ยคือสิริกรฟาร์มค่ะ
ครับ
บ้านไม้กรตำบลไม้กรอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับผมงั้นเราก็ไปศึกษากันต่อเลย
อ่า
หลังจากเรารู้พิกัดแล้วนะครับ
ครับ อ่า
ถ้าท่านใดที่สนใจจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ
อืมฮึใช่อ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวจะพี่กรณ์จะเล่าให้ฟังนิดนึงในลักษณะของการเอ่อเป็นสีนะคะอันเนี้ยคือเขาเป็นสีสนิมเขาก็จะได้ความเป็นลูกครึ่งของหอยโข่งมาด้วย
ครับ ครับ
แต่เนื้อเขาก็จะเป็นืสีทองเหมือนกันนะคะ
อ ม ครับ
แต่สีที่มันเป็นสีเข้มเนี่ย
ครับ
ข้อดีของน้องก็คือน้องจะได้น้ำหนักเนื้อมากกว่า
อื
มากกว่าตัวนี้นะคะ
ม ครับผม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวอื่น texture ตัวอื่นคือไม่ต่างกันก็คือไม่มีตาเมาเส้นเมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้เนื้อแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ทีนี้ก็คือ
อืม
ลักษณะการไขว้สายพันธุ์เนาะพี่เนาะเขาเรียกกันไขว้สายพันธุ์เนาะ
อืม ครับ
ก็คือลำตัวเขาตัวใหญ่ได้โครง
ครับ
สีก็คือสีทองจาก
อ่า
ของแม่สีทองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับผมเป็นการ
<laughs> อ่า
ศึกษาค้นคว้านะครับ
ค่ะ
มาอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือถือว่าเป็น เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ที่พัฒนาพัฒนามาได้ดีทีเดียว เพราะว่าในลักษณะของการทานเราไม่ต้องห่วงเรื่องการแบบว่ามีเส้นเมาไหมมีอะไรยังไงไหมคือเราทานตัวน้องได้แบบสบายใจเลยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าเอ่อเขาเขาแบบอืมไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะปกติเชอรี่คำว่าเชอรี่จะทุกคนทุกท่านจะติดคำว่ามีตาเมาไหมทานแล้วจะโอเคไหมมียังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อื
แต่ตัวเนี้ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์น้องไม่ไม่ต้องมีกังวลเรื่องนั้นเลยครับผมใช่
ม ครับ
อืม
พี่เลี้ยงมากี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
ก็ พี่กรณ์ใช้เวลาเลี้ยงน้องมาถึงวันเนี้ยเอ่อเจ็ดเดือนครับ
โอ้
เจ็ดเดือน
ไม่นานแต่ว่ามีรายได้ทุกวัน
ค่ะ มีรายได้ทุกวันครับ น่เห็นไหมน้องโอเคมากๆเลยนะคะและ
<laughs> ครับ ครับ พี่จำหน่ายเป็นลักษณะแบบไหนยังไงครับพี่
ตอนนี้นะคะมีทั้งเอ่อจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
จำหน่ายทั้งที่เป็นช่อไข่นะคะแล้วก็จำหน่ายทั้งเป็นหอยเนื้อด้วยครับ
ครับ โอ้ทุกรูปแบบ
ใช่
ตอนนี้มีการพัฒนาหรือว่าต่อยอดจากการเป็นพ่อแม่พันธุ์กับเรื่องการขยายพันธุ์แบบไหนยังไงไหมพี่
อืม ก็มีค่ะ ก็คือในลักษณะของหอยเนื้อ พี่กรณ์ตอนนี้ก็คือรับลูกฟาร์มนะคะ รับลูกฟาร์มในที่นี้พี่พี่ต้องการ
อ๋อ
volume น้องกลับมาเพื่อที่จะแปรรูป
ครับ
ในลักษณะของการแปรรูปก็คือต้องใช้จำนวนเยอะอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็รับรับซื้อรับซื้อคืนกับเอ่อเพื่อนๆที่เป็นลูกฟาร์มในราคาที่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ก็คือ
ใช่
เราขยายพันธุ์ให้ก็คือเรามีจำหน่ายด้วยแล้วเราก็วางการตลาดให้ด้วย
อ่า ใช่ครับ วางการตลาดให้ด้วย
ก็คือ ผู้ที่เลี้ยงนี่ไม่ต้องกังวลเลยว่า
<laughs> ใช่
เลี้ยงแล้วจะไม่มีที่ขาย
ใช่ค่ะ ขอให้ได้คุณภาพ พี่กรณ์ขอแค่เรื่องเดียว
ครับ
<laughs> ครับผม
คุณภาพนี่หมายถึงว่ามีข้อแตกต่างอะไรยังไงไหมพี่
ข้อแตกต่างก็คือว่าการอ่าโอ้ย <laughs> ครับผม
ระวังนะครับ
<laughs> เอ่อถามว่าคุณภาพได้ยังไงก็คือว่าในเรื่องของน้ำ
อ๋อ
เอ่อบางท่านบางคนก็คืออาจจะแบบว่าเอ่อเลี้ยงเลี้ยงไปโดยที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องน้ำแต่อันเนี้ยขอนิดนึงก็คือเรื่องน้ำถ้าน้ำสะอาด
ครับ
น้องยิ่งสวยยิ่งดี ยิ่งให้คุณภาพเนื้อที่ดีมากเลยครับ
อ๋อก็คือเรื่องสีเรื่องเนื้อ่คุณภาพที่พี่จะรับ
ใช ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่าเราเรารับซื้อเป็นกิโลอยู่แล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับ เราซื้อเป็นกิโลอยู่แล้วอ่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำก็คือเรื่องความสะอาดมันต้องตรงโจทย์กับผู้ที่เราจะเอาไป
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
บริโภคใช่ไหมพี่ อ๋อ
เอ่ออย่างที่พี่กรณ์เห็นปัญหามาน้ำเป็นปัจจัยทำให้น้องแบบเอ่อเป็นสีไม่สวยคือเปลือกไม่โอเค
ครับ
อย่างเปลือกเป็นแผล
ครับ
ก็คือเกิดจากน้ำฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญคือน้ำเราดูแลน้ำได้ค่า พี เอช น้ำโอเคไม่เป็นกรดเป็นด่างเกินไป
ครับ อื
ก็คือคือกลางๆเนาะ
ม ครับผม
ค่ะก็คือสามารถเลี้ยงน้องได้เลย
ครับ
ครับ
โอ้
อืม
สภาพพื้นที่ที่นี่เมื่อก่อนมันเป็นอะไรพี่
เป็นทุ่งนาครับผม
เป็นทุ่งนา
เป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนาแบบเหมือนเพื่อนๆข้างๆเราเนี่ยแหละ
แล้ว ครับเอาแล้วทำไมถึงมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบ อลังการขนาดนี้ครับ
ก็ ด้วยความที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำแบบเกษตรผสมผสานนะคะ
<laughs> ครับ
ฉะนั้นเอ่อพี่กรณ์ก็เลยวางวางไว้ว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำเกษตรใช่ไหม
ครับผม
อ่าก็เลยโอเคมาเจาะมาขุดมามาทำบ่อไว้เพื่อที่จะพักน้ำแล้วก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ในการรดผักรดต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
เอามีแนวคิดอะไรยังไงพี่ถึงเลือกเป็นไอตัวสายพันธุ์ตัวเนี้ย
อ๋อ
ทั้งทงที่ อย่างอื่นมันก็มีให้เลี้ยงเยอะแยะ
อ่า ตอนแรกพี่ก็มองที่สีทองธรรมดา
ครับ
อ่าทีเนี้ยพี่ก็ไปรู้จักกับอาจารย์ไงคะ
ครับ
พออาจารย์แนะนำบอกว่าก่อนเนี่ยมีสายพันธุ์ตัวเนี้ยซึ่งมันน่าสนใจมาก
ครับ
แล้วหนูไม่ลองศึกษามันล่ะอ่า
ครับ
แล้วพี่กรณ์ก็เลยได้ไปชิมค่ะเริ่มต้นเลยคือการชิมด้วยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอืมทำไมน้องอร่อยจัง
อื
และสำคัญก็คือการการที่เราม้วนตัวออกมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้แบบว่า
ม
เขาเขาเอาขี้มันออกอ่ะไม่ต้องเลยค่ะคือทานได้เลยคือม้วนตัวออกมาก็คือทานได้เลยอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันแบบ
ครับ อ๋อ
อืมมันก็โอเคเนาะเหมือนหอย
ก็คือถ้าเราว่าอร่อยคนข้างนอกก็ต้องอร่อยเหมือนเราใช่ไหม
อ่า <laughs> ใช่ใช่ค่ะก็เลยเออแบบ
ครับ
ติดใจในเรื่องรสชาติ
อ
อ่าแล้วก็มาได้รู้จักแล้วก็โอ้อาจารย์บอกว่าโอเคมัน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 ดีนะตรงเนี้ยแล้วพี่กรณ์ก็เลยบอกว่า
ืม ครับ
โอเคตัดสินใจที่จะเลี้ยงน้องครับผม
ตอนนี้การขยายฟาร์มหรือว่าการขยายพันธุ์ไปถึงขั้นไหนแล้วพี่มีทั้งหมดกี่บ่อพี่
อืม โอ้เยอะค่ะ
นับไปถ้วนเลย
ในสวนใช่ค่ะนูนก็คือต่อที่เห็นเห็นพี่ชายกำลังตอกใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เนี่ยเรากำลังขยายบ่อที่จะไปฝั่งโน้น
ครับ
นะคะขยายน้องไปเลย
พื้นที่ในการเลี้ยงของพี่นี่มีทั้งหมดกี่ไร่ยังไงพี่
เอ่อถ้าเลี้ยงน้องจริงๆเนี่ยใช้พื้นที่อยู่ตอนนี้ก็คือ จากโซนนี้ไปถึงบ่อโน้นก็ร่วมประมาณเกือบ เจ็ดแปดไร่อยู่มั้งครับ
ครับ
ค่ะก็ถึงถึงบ่อตรงนั้นนะ
ครับ
อืมเฉพาะเลี้ยงน้องหอยปทุมทองนะ
ครับ
ค่ะ
เอาแล้วทำไมเราต้องเลี้ยงในกระชังพี่
เลี้ยงในกระชังอ่ากระชังเนี้ยเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีผมถามได้ดี กรณีที่เพื่อนๆมีบ่อที่แบบไม่ลึกมากนะคะ
ครับ
ประมาณไม่เกินเมตรยี่สิบ
ครับ
สามารถที่จะเลี้ยงในในในดินได้เลย ในน้ำได้เลยอ่า
อ๋อครับ
ซึ่งการเก็บมันจะเก็บง่ายแล้วก็สสำคัญก็คือน้องโตเร็ว
ครับ
นะคะ ประเด็นที่สองที่ผมถามว่าทำไมถึงเลี้ยงในกระชังอย่างนี้ อันเนี้ยบ่อด้วยความที่เขาลึกประมาณเมตรเมตรห้าสิบ
ครับ
อ่า ถ้าเราปล่อยน้องเข้าไปเลย หาตัวเขาไม่เจอลึกเกินไป
อ๋อ
อ่าฉะนั้นการที่เราเอากระชังมาใส่เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือหนึ่งเราไม่ต้องกระชังน้ำเนี่ยค่ะเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย
ครับ
ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยนะคะ
ครับ ก็คือที่เรามาใส่กระชังนะคือเราเก็บง่ายว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่เก็บง่ายแล้วก็
<chuckles>
สำคัญที่สุดก็คือตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกระชังบกกระชังบกเนี่ยคือเราจะต้องเปลี่ยนน้ำเป็นระยะระยะเวลาที่น้องถ่ายขับถ่ายออกมาใช่ไหมคะมันจะขุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับผม เอาแล้วตัวนี้เราใช้เป็นน้ำอะไรยังไงพี่
ตัวนี้เป็นน้ำธรรมชาติเลยครับ
ก็คือเป็นน้ำบ่อบาดาลเลยใช่ไหม
เอ่อใช่เป็นเป็นเป็นน้ำของคลองชนชลประทานเวลาที่เป็นหน้าแล้ง
อ๋อ
อ่าใช่อย่างหน้าฝน
ก็คือมีระบบการส่งน้ำของรัฐ
อ่าอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยก็คือน้ำน้ำฝนเนาะ
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะเติมถ่ายเทอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อดีของหอยปทุมทองกับ
อืม
ตัวอื่นๆเนี่ยพี่คิดว่ามันมีข้อแตกต่างยังไงพี่
ข้อดีของเอาเป็นว่าพี่กรณ์จะให้คำแบบนี้ดีกว่าคือถ้าเป็นหอยโข่ง พูดถึง การพัฒนาสองสายพันธุ์เนาะ
ครับ
ก็หอยโข่งเขาก็จะมีข้อดีก็คือเขาตัวใหญ่เนื้อเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
และส่วนสีทองเขาก็มีความอร่อยอยู่โดยพื้นฐานของเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าในลักษณะของการเอามาผสมพันธุ์เนี่ยมันก็จะดีขึ้นขึ้นตรงที่ว่า ได้ทั้งตัวใหญ่ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งความอร่อย
อ๋อมันก็คือ
ในตัว
ครบองค์ประกอบ
ใช่ครับก็คือแบบว่า มันครบกว่าอย่างนี้ใช้คำว่ามันครบกว่าอืมค่ะ
ครับ ทีนี้ขนาดสระเนี่ยครับพี่ที่เราใช้เลี้ยงเนี่ยครับพี่มีขนาดเท่าไหร่ยังไงพี่หรือว่าเรามีการจำกัดหรือว่ามีการ
ครับ
เอ่อคำนวณความลึกอะไรต่างๆไหมพี่
ไม่ครับถ้ากรณีเพื่อนๆที่เป็นบ่อลึกก็คือทำแบบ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 พี่กรณ์
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะลงได้ก็คือ ทำเป็นกระทุ่นลอย เวลาที่จะดึงน้องกับคือเวลาที่จะเก็บก็คือดึงสามารถดึงเป็นเป็นทุ่นลอย
อ๋อเป็นเป็นเหมือนเป็นคอก พีวี
อ่าใช่ค่ะก็คือดึงกลับมาเก็บใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดลงได้โอเคก็ก็ลงได้อย่างเงี้ยค่ะ
ซี อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ ครับ เอาในในกรณีถ้า
อืม
ผู้ที่อยากเลี้ยงต้นทุนแบบน้อยล่ะพี่อะ
โอ้ย นี่แหละสำคัญเลยค่ะ <laughs> การลงทุนของน้องสีทองของน้องปทุมทองนะคะไม่แพงแล้วก็ไม่ได้ใช้ทุนเยอะเลย
<laughs> ครับ ครับ
นะคะเริ่มต้นสมมุติว่า อยากเลี้ยง
ครับ
อยากเป็นลูกฟาร์มพี่กรณ์
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่สองคู่แรกพี่ก็ส่งให้แล้ว
สองคู่ก็ส่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะส่งให้เลยโดยที่เราไม่ได้จำ
อุ้ย ดีจัง
ได้จำกัดว่าคุณต้องซื้อในราคาเท่านี้เท่านี้ถึงจะมาเป็นลูกฟาร์มพี่กรณ์ไม่ครับไม่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆแล้วก็
ครับ ครับ อื ม
ส่งเสริมใช้คำว่าส่งเสริมให้เพื่อนๆมีอาชีพแล้วก็เลี้ยงกันนะคะ
ครับ ครับ
อืมใช่
อ๋อก็คือ
<laughs>
ไม่แพงอย่างที่คิดเนาะ
ไม่แพงครับผมสมมุติกรณีที่เรามีงบหนึ่งร้อยเราก็ได้พ่อแม่พันธุ์สี่ตัว
ครับ อ
สี่ตัวในืที่นี้เนี่ยน้องพร้อมไข่เอาไข่ไปต่อยอด
ม งบหลักร้อย
เลี้ยงไปใช่
ก็เลี้ยงได้แล้ว
เราสามารถใช่ค่ะเราสามารถ
ต่อยอดเอาเองที่เหลือ
อืม ถูก เอาพี่พูดถูกไหม
ครับ เพราะว่า ก็คือมีงบหลักร้อยก็สามารถต่อยอดได้แล้วก็ทีนี้อยู่ที่ว่าผู้เลี้ยงอ่ะจะเลี้ยงรอดหรือไม่รอด
ใช่ค่ะใช่ จริงค่ะขึ้นอยู่ว่า
อืม
การดูแลโอเค
ครับ
ดูแลน้องยังไงก็ก็ไม่ได้ยากเรื่องน้ำเท่านั้นเองอย่างที่พี่กรณ์บอกน้องชอบน้ำสะอาดอย่าให้สกปรกก็คือถ้าเกิดว่ามันขุ่นมันเหม็นน้องก็จะตายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ผู้ที่มีงานประจำก็ทำได้
ทำได้คือเขาไม่ได้งอแงใช่
ทุกอาชีพ
ปัจจัยในเรื่องของอาหารโคตรแบบว่าถูกมากด้วย
อาหารใช้อะไรพี่
อาหารก็คือน้องก็จะกินพวกแหนแดงเป็นพืชซะส่วนใหญ่
เป็นพืชสด
ใช่ครับเป็นพืช
นอกจากแหน่แดงละพี่เอาที่มันยากได้ง่ายกว่านั้นเอา
หนอแดงก็ อ๋อ
<laughs>
อ่ะใบหม่อนข้างบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะใบชยาใบชูรสอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยถ้ามีก็คือใบกล้วยใบมะพร้าว
ก็คือทุกใบ
<laughs> ใช่คือน้องโอเคมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้
แล้วเอ่อ เอ่อเสริมด้วยอาหารปลาดุกด้วยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอาหารก็ไม่ได้เปลืองใช่ค่ะเวลาที่เราโอเคหาหา
อาหารสำเร็จรูป มันกินเยอะไหมพี่แต่ละตัว
อืมถามว่าเยอะก็จุอยู่นะคะก็จุอยู่ครับผมก็คือกินยิ่งกินเร็วยิ่งกินเยอะก็โตเร็วก็โตเยอะอย่างเงี้ยครับผมอืม
อ๋อ ทำแรกๆพี่คาดหวังไหมว่ามันจะประสบผลสำเร็จแล้วก็ขยายได้เยอะขนาดนี้
ถามพี่กรณ์ไม่ อ่า
<laughs> ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่พี่ได้มาพี่รู้สึกว่าน้องสวยจังเลย น้องรู้สึกว่าคือคือคือเห็นแล้วก็มีความสุขในการเลี้ยง
ความชอบ
ความชอบค่ะรักเลยอย่างนี้ค่ะก็คือแรกๆพี่กรณ์ก็
ครับ
ไม่ได้โฟกัสว่าเราจะขายไหนเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกนะคะพอพอเราเลี้ยงได้คุณภาพดีเพื่อนๆมาเห็นแล้วก็โอเคเราได้เปิดสื่อออกไปอ่ะ
ครับ ครับ
เพื่อนๆก็สนใจด้วยก็เลยเป็นแบบว่าตามมาด้วยคุณภาพดีกว่า
อืม ครับ
นะคะ
อันนี้ก็คือเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่
ทีทีนี้เห็นว่ามีบ่ออนุบาลด้วย
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวพานัดไปดูเลยครับพี่มันเป็นแบบไหนยังไง
โอเค ค่ะอันนี้ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะที่เห็นไข่ไข่ก็คือเป็นพ่อแม่เนาะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยค่ะตัวใหญ่ๆที่พี่กรณ์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ
ไปกันเลยครับ ครับผม อ่าหลังจากเขาไข่แล้วก็คือเราเก็บไข่ไปใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเนี่ยคือน้องแห้งแล้วเราสามารถที่จะเก็บช่อไข่แล้วครับ
ก็คือเราเก็บตอนตอนที่มันเป็นแบบไหนยังไงพี่
ตอนที่เขาแห้งถ้าตอนที่เขาคลอดมาใหม่ๆมันยังเปียกอยู่ใช่ไหมคะเวลาเราไปแตะเขาเขาก็จะแตก
หนึ่งวันสองวันถึงเก็บหรือว่ายังไงพี่
แบบ คือไม่ไม่ไม่เราดูที่ว่าเขาแห้งหรือไม่แห้ง
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าแห้งก็คือเก็บได้เลย
ครับผม เก็บได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สำคัญก็คือเอ่อถ้า เอ่อเก็บแล้วก็อย่าให้โดนโดนฝนโดนน้ำค่ะเดี๋ยวไข่จะฝ่อ
ครับ อ๋อ ถ้าโดนฝนไม่ได้
คือช่วงที่เราเก็บไปฟักตัวค่ะ
ครับ
ค่ะอย่าให้โดนฝนแต่
เอาแล้วทำไม
ถ้าเป็นช่วงเนี้ยที่ยังไม่เก็บก็คือก็ทำให้แบบว่าช่อไข่อาจจะเสียหายได้ค่ะใช่
ครับ อืม เอาแล้วทำไมธรรมชาติอะครับ เวลาเขาอยู่ทำไม โดนฝนแล้วไม่เป็นไรอะพี่
ก็ ไม่เป็นไรก็คือเอ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ
เม็ดฝนืจะทำลายช่อไข่จะทำลายให้เขาแตกครับ
ม ครับผม ครับ
คืออัตราการรอดอ่ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่า ถ้าเป็นธรรมชาตินะคะอันนี้พี่กรณ์บอกเลย
เพราะว่าธรรมชาติเขาอยู่แนวตั้งเนาะ
ใช่ ถ้า
และทีนี้พอเราเก็บมาปุ๊บเราเอามานอนใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่า <laughs>
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
เออ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ไซส์ขุนครับผมทั้งหมดเลย
อ๋ออันนี้ก็คือที่เราจะเอาขายเป็นหอยเนื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นหอยเนื้อไซส์เหรียญห้าเหรียญสิบอะค่ะเยอะเลยครับ
ครับ ไอ้ไซส์เหรียญห้าเหรียญสิบนี่พี่จำหน่ายหรือว่าพี่ขายยังไงพี่
ถ้าเป็นไซส์เหรียญสิบบาทพี่กรณ์ก็ขายตัวละสิบห้าถาเป็นเหรียญห้าก็ตัวละสิบบาท
ค้รับ
ครับผม
อ๋อก็ไม่แพงนะ
ค่ะก็ไม่แพงแล้วก็อ่าเป็นหอยเนื้อก็กิโลละสี่ร้อย
ครับ โอ้โห
<laughs>
หอยเนื้อเนี่ยนะพี่
ค่ะค่ะ
ขายเป็นกิโลกิโลละสี่ร้อยเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
<laughs> นี่แหละจุดที่พี่ว้าวตอนแรกทำไมหอยน้องถือว่าทำไมถึงแบบราคาดีจัง
ใช่มันแพงกว่าเนื้อวัวเนื้อหมูอีกนะ
ใช่ ใช่ อ่า
โอ้โหผม
<laughs>
ทึ่งมากโลละสี่ร้อย
โลละสี่ร้อย
อันนี้จะเป็นไข่มันใช่ไหมพี่เดี๋ยว
ใช่ค่ะใช่อันนี้จะเป็นช่วงที่พี่กรณ์ฟักไข่นะ
พาชมไข่หน่อย ครับ
อืม
ลักษณะการฟักไข่ก็จะเป็น
อย่างนี้โอเคมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ครับ
เนี่ยค่ะการเก็บน้องมาฟักก็จะประมาณนี้
อ๋อ
เราก็เก็บขึ้นมานะคะแล้วก็วางวางให้เขาแห้งเลย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วเราก็รองด้วยน้ำ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาก็จะฟักตัว มาอย่างนี้ครับ คือการฟักตัวน้องก็จะเปลี่ยนสีเริ่มเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะแตกตัวออกมาครับผม
ก็คือเราต้องเอาไว้ในที่ร่มใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะช่วงนี้คืออย่าให้น้องโดนฝนค่ะ
อ๋อครับผม
เนี่ยค่ะเขาแตกตัวแล้วค่ะแบบเนี้ยค่ะ
ก็คือพอเขาล่วงก็ล่วงลงกระมัง
ใช่ ตัวเล็กๆเขาก็จะลง
แล้วเราก็เอาไปอนุบาลในบ่อ
ใช่ค่ะ
เล็กก่อนที่จะลงบ่อใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
นี่ง่ายๆเลย
ยอด
เพื่อนๆไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถามได้ในขั้นตอนนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะใช่
โอเคเดี๋ยว เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงท้ายคลิปนะครับหรือว่าต้นคลิปนะครับผม
ค่ะ เอออุ้ยอันนี้พี่ลืมลงเอาน้ำ
เอาอันนี้
อันนี้จะจะเป็นจอกเป็นอ่าเป็นสาหร่ายที่ใส่ใส่ไว้เวลาช่วงอนุบาล
ครับ อันนี้พี่ก็ขายเหมือนกัน
ค่ะขายเหมือนกัน
อันนี้พี่ขายยังไงครับ
อันนี้โลละเจ็ดสิบครับผมส่วนตัวนี้เป็น
อ๋อครับ
จอกญี่ปุ่นครับ
จากญี่ปุ่น
ใช่ครับเขาจะเป็นสีสีแบบเดี๋ยวนะก็จะให้ดู
มันมัน
อันนี้ก็จะจะดีก็คือเป็นอาหารอย่างหนึ่งให้น้องดีๆเลยครับ
ครับ
เขาชอบครับเนี่ยครับ
อ๋อมันจะเป็นสีสีมันเป็นเหมือนดอกจอกบ้านเราเนี่ยแต่ว่ามันเป็นสีใช่ไหม่พี่
นี่ใช่ สีสวยๆใช ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหาร
character ของมันก็คือสี
สี
ที่สวยแตกต่าง
ใช่เนี่ยค่ะเป็นประเภทเป็นเป็นอาหารสำหรับน้องหมดเลย
อื ม ครับผม
นะคะ อือฮึ
โอเค สถานีต่อไปเลยครับพี่
สถานีต่อไป <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแหล่งอาหารนะคะ
เอาหลักๆแล้วเนี่ยตอนแรกๆนี่พี่เอาไว้ เลี้ยงไว้เนี่ยพี่เอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้บริโภคหรือว่ามีการวางแผนอะไรยังไงพี่
อ๋อ ตอนแรกพี่กรณ์ก็กะว่าจะเลี้ยงขายเพื่อที่จะเป็นอาหาร นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็คือจับเลี้ยงจับจับขายเนื้อโลโลเอ่ออาหารเป็นเนื้อเป็นหอยเนื้อครับอ่าก็แต่พอทีเนี้ยเอ่อเพื่อนๆได้มาเห็นก็
ครับผม ครับ
ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปด้วย
อืมก็กลายเป็นว่า
ครับ ก็แบ่งปัน
เปลี่ยนรูปแบบ
ใช่
ตามกาลเวลาตามความต้องการของตลาดเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ ด้วยความที่พร้อมในสวนในฟาร์มนะคะ เราก็สามารถที่จะ
ครับ
แบ่งปันในเรื่องของความรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเพื่อนๆได้ หรือว่าหน่วยตรงไหนยังไงเนี่ยเข้ามาสามารถที่จะมาเรียนรู้กับพี่กรณ์ได้เลย
ครับ ครับ
และก็ส่งเสริมในการเลี้ยงตรงนี้เพื่อเป็นอาชีพ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดด้วยการแปรรูปนะคะ
อืมสุดยอดมากครับพี่หลังจากทำไปแล้วนี่ผลตอบรับดีไหมพี่
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ ครับดีครับ ดี ก็อย่างที่พี่กรณ์บอกว่าเอ่อดียังไงก็คือหนึ่งน้องไม่มี
และ
เอ่อไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของของอาหาร
ครับ
ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของน้องก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรใช่ค่ะ
โรคก็ไม่มี
ไม่มีเลย
อาหารก็ต้นทุนแสนจะต่ำ
ใช่ฉะนั้นเนี่ย
การเลี้ยงก็ง่าย
ใช่ไม่งอแง
<laughs> เอาปัจจัยหลักที่จะทำให้เขาตายหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยมันมีอะไรพี่
มีค่ะก็คือในเรื่องของอ่าอุณหภูมิ ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักหรือว่าโน่นนั่นนี่อ่าแบบอากาศฉับพลันเปลี่ยน โอเคเขาอาจจะมีการช็อกน้ำมีแค่นี้เองค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่อง
อ๋ออย่างเดียวที่ให้ระวังอย่างเดียว
อ่าเรื่องเรื่องน้ำอย่างที่กรบอกก็คือค่าค่า พี เอช น้ำค่ะ
ครับ
จะทำให้น้องแบบว่าอ่าตายตายได้ค่ะแค่นั้นเองไม่มี
ครับ แต่อย่างอื่นไม่มีปัญหาเลย โรคก็ไม่มี
ไม่มีครับผมใช่
อาหารก็ต่ำ
อย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเนี้ยคือการเลี้ยงอาหารไว้ให้น้องอะค่ะเนี่ย ก็คือเป็น
พวกเนี้ยคือกินหมดเลย
ใช่ค่ะ กินหมดเลย ถ้าลองเอามามาสีบัวพี่กรณ์ไม่เหลือ
ครับ
<laughs> กินหมดเลยเขา
โอ
ใบกล้วยอย่างนี้น้องก็กินหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
้ ครับ
เนี่ยมันเป็นการ save cost มากๆเลยค่ะ ในเรื่องของต้นทุนอาหาร
ตอนทำทีแรกนี่ ทางครอบครัวเป็นไงพี่มีการคิดมีการคัดค้านอะไรไหม
ไม่ครับ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รวมใจพร้อมใจกันที่จะทำ ตัดสินใจนานไหมพี่
ไม่ค่ะพี่กรณ์เห็นแล้วก็พี่กรณ์ได้ไปชิมอย่างที่บอกอะค่ะ ไปเจอน้องที่งานกาชาด งานกาชาดอำนาจเจริญเราใช่ไหมคะก็ไปได้ไปชิมแล้วก็ไปเจออาจารย์พี่กรณ์ก็ตัดสินใจเลี้ยงเลยครับ
อืม ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
อ๋อ
ไม่ได้คิดมากว่ายังไงเลยครับ
ก็ถือว่าเป็น
อืม
เป็นเจ้าแรก
ค่ะ
เป็นฟาร์มแรกที่มีการพัฒนาเรื่องของรูปแบบการเลี้ยงสายพันธุ์
ใช่สืบสืบ ใช่ สายพันธุ์นี้
แตกต่างจากไป
ค่ะ ใช่เป็นผู้สืบทอดฟาร์มแรกค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่า
อืม
เป็นพันธุ์ที่ผมสนใจอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ
ใช
เพราะว่าคือมันมีลำตัวที่ใหญ่
่
เพราะว่าผมไม่เคยเห็นสีทองมันใหญ่ไง
อ่า อันนี้พี่กรณ์จะย้ายน้องลงไปกระชังน้ำพี่ก็เลยย้ายเอ่อ
อ๋อครับผม
คัดเข้ามานะคะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ จะจะเป็นช่วงแบบเบบีเด็กๆอันนี้อายุก็ประมาณเดือนครับผม
ครับ
เนี่ยค่ะ
คือตัวหนึ่งกิโลอ่ะพี่มันมันได้กี่ตัวถ้าใหญ่สุดที่เราที่เราขายหรือว่ายังไงเงี้ย
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าเนื้อเหรอครับ
ไซส์มันนะครับ
อ๋อ
ประมาณกี่ตัวโลได้พี่
อ๋อถ้าเป็นไซส์นี้นะครับเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบครับผมเจ็ดสิบตัวโล ค่ะไซส์เหรียญ
อืม เอาแล้วเวลาเราเราเราขายเป็นหอยเนื้อเราขายไซส์ไหนพี่
ไซส์นี้ล่ะครับ
อ๋อไซส์นี้ใช่ไหม
ใช่ ไซส์นี้ ไซส์นี้เป็นต้นไปเลยครับผม
แต่ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ล่ะครับ
อืม ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์พี่กรณ์ขายตัวเริ่มตั้งแต่สองร้อยบาทขึ้นไปนะครับ
ตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม
เอ่อตัวตัวที่เห็นเมื่อกี้นะ
อ๋อตัวที่พี่ให้จับให้ดูนะนะโอ้โห
อ่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เอ่อส่งเสริมให้เพื่อนๆเลี้ยงเนี่ย พี่กรณ์ขายอยู่ที่ตัวละยี่สิบห้าบาทครับคู่ละห้าสิบบาท
ครับ ครับ อ๋อ
อ่า
ก็ไม่แพงก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้อยหนึ่งก็ซื้อได้แล้ว
สามารถ <laughs> ใช่ค่ะสามารถสามารถ
<laughs> ครับ อันนี้จะเป็นบ่ออนุบาลใช่ไหมพี่
อ่าอันนี้เป็นบ่ออนุบาลครับเป็นบ่ออนุบาลน้องก็คือย้ายจากไข่เมื่อกี้นั่นแหละแล้วเราก็เอามาอนุบาลเลยตาม
ครับ
step เลยครับเป็นรุ่นๆไป
อนุบาลไว้ในนี้กี่เดือนกี่วันพี่
อ๋อคือ เราไม่ได้โฟกัสว่ากี่เดือนกี่ปีกี่วันเนาะ
ครับ
เราใช้คำว่าดูอ่ามาดูตรงนี้ดีกว่า
ดูรูปแบบดูลักษณะ
ดูค่ะ ใช่ <laughs> ดูว่าเขามีขนาดประมาณเนี้ย ก็สามารถที่จะแยกน้องได้แล้ว
ครับผม อืม
นะคะใช่ครับเนี่ย
ก็คือประมาณ
หัวไม่ขีดไฟ
ปลายนิ้วก้อย
อ่าหัวไม่ขีดไฟอย่างนี้ค่ะก็สามารถที่จะแยกน้องได้แล้วครับผม
ครับ โอ้ โห
อ่า อย่างนี้ครับ
เยอะมากอะ
ใช่ค่ะ อย่างเงี้ย
จำเป็นใช่ไหมหรือว่ามันไม่จำเป็นพี่ในกรณีที่เราต้องเอาไอ้พวกผักตบชวาใส่เยอะๆอย่างเงี้ย
จำ จำเป็นครับผมจำเป็นครับ
จำเป็นใช่ไหมพี่
ค่ะผักตบชวาจะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือรากเขาฟอกอากาศด้วย
ครับ
แล้วก็จับในเรื่องของตะไคร่น้ำนะคะ
อืม
อ่าจะทำให้น้ำเนี่ยไม่เสียเร็ว
ครับ
นะคะ อย่างที่สองต่อมาเป็นอาหารให้น้องได้
พวกรากมันพวกอะไรใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ค่ะก็คือสังเกตรากพวกนี้จะไม่ยาวน้องกิน
ครับ เอาแล้วลักษณะการเปลี่ยนน้ำพี่เราเราใช้เวลากี่วันในการเปลี่ยนน้ำครับ
อ๋อสังเกตที่สีเลยครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสีเริ่มคล้ำหรือว่าไม่โอเคเปลี่ยนเลย
ครับ
ไม่จะไม่ได้ตั้งเป้าว่ากี่กี่วันกี่ยังไงเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอัตราประชากรของน้องด้วยแหละถ้าสมมุติหนาเนาะ
ครับ ครับ
น้องก็จะขับถ่ายเยอะก็น้ำก็จะสีเข้มเร็วเป็นเรื่องธรรมดา
อ
อ่าฉะนั้นเนี่ยในแต่ละวงบ่อหรือว่าถ้าเลี้ยงในวงบ่อแบบเนี้ย
ื ม ครับ
อัตราอัตราของน้องมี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 สำคัญนะ
ครับ
อ่าจะทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย
ครับ
แล้วก็โตเร็วครับผม ถ้าถี่เยอะก็
อืม
โตช้าว่าไหม
ครับ
กินไม่กินไม่อิ่ม
เอาในถ้ามันเป็นวงเอาถ้าเพื่อนๆนะครับมีวงขนาดเท่านี้พี่สามารถใส่ได้กี่ตัวกี่คู่ยังไงพี่
<chuckles> อืมอืม อ๋อ เอ่อพ่อแม่พันธุ์
ใช่ครับ
อ๋อถ้าพ่อแม่พันธุ์นะคะถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเมตรอย่างเงี้ยพี่กรณ์ให้แนะนำแนะนำให้ไม่เกินสิบสิบตัว
ครับ
ครับผม
ก็คือประมาณไม่เกินเจ็ดคู่ห้าคู่อะไรไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะจะพอดี
ครับ
ค่ะ ประมาณนี้ อือฮึ
อัตราการรอดพี่กรณ์ตีไว้อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่หลังจากที่เขาไข่แล้วเนี่ย
อ๋อเอ่อ อืมหมายถึงฟักไข่มาแล้ว
ใช่ครับก็คือหมายถึงว่าตอนเราอนุบาลเงี้ยครับจนแบบเราเลี้ยงขุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่
ค่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ในความคิดของพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
มีน้อยมากที่จะตาย
โอ้
ถ้าถ้าทำแบบที่พี่แนะนำนะคะ
ครับสุดยอดครับแสดงว่าเปอร์เซ็นต์การตาย
ใช่
ศูนย์จุดหนึ่ง
ประมาณนั้น <laughs> เออ
<laughs> โอ้ก็ถือว่าเป็นเป็นสัตว์อีกสัตว์น้ำเนาะพี่เนาะ
<chuckles> ครับผม
อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะน่า
แล้วก็ราคาดีด้วยเนาะ
ราคาดีค่ะ
เลี้ยงไม่ยากด้วย
เลี้ยงไม่ยากอืม
ใช้เวลาเลี้ยงจนขายได้เนี่ยพี่กี่เดือน
พี่กรณ์ให้คำว่า ไซส์เนื้อดีกว่านะคะ
ครับ
สองเดือนได้ขายน้องแล้วครับ
ถ้าเราขุนดีๆดูแลดี
อืมใช่ก็ประมาณนี้เลยอย่างที่พี่ให้ดูไซส์เมื่อกี้
ๆครับ
ประมาณเจ็ดสิบตัวโลเนี่ยได้เลยค่ะผม
อื
สองเดือนอืมใช่
ม แต่ว่าทุกอย่าง เป็นตัวแปรสำคัญก็คือเรื่องการดูแล
ใช่ค่ะอันเนี้ย
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็คืออยู่ที่การดูแลใช่ไหมพี่
อ่าใช่ค่ะอันนี้พี่เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันก็เลย
ครับ
ก็เลยจะน้ำขังนิดนึง
ครับผม
อืมเปลี่ยนน้ำน้องเมื่อเช้า
น้ำที่ใช้เลี้ยงล่ะพี่มันจำเป็นไหมว่าต้องเป็นน้ำอะไรยังไง
จำเป็นไหมต้องเป็นน้ำอะไรยังไงไม่ครับขอเรื่องเดียวก็คือค่า พี เอช น้ำต้องเช็ค
ต้องเช็ค
อย่าให้เปรี้ยวอย่าให้เค็ม
ครับ
โอเคจบเลย
น้ำบาดาลก็ได้น้ำประปาก็ได้ได้หมด
ได้ ได้ <chuckles> ใช่ค่ะน้ำประปา บ้านรบกวนนิดนึงถ้าเกิดว่าเอ่อเราไม่มั่นใจในเรื่องของคลอรีนก็คือเอามาพัก
ครับ
แล้วก็ค่อยเลี้ยงน้องเนาะ
ครับ
ค่ะประมาณพักสักสองวันอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
อืมถ้าอยู่ในกรุงเทพก็เอามาใส่ถังไว้ก่อน
แมน <laughs>
<laughs> ถ้าอยู่ตามบ้านเรานี่ก็เปิดโจ๊กใส่เลยเนาะ
เปิดใจโลดเออ
โอ
นั่นแหละ <chuckles>
้ โอเคครับ
ค่ะใช่
เอาพี่ก่อนจะจากไปพี่มีแนวคิดฝากถึงผู้ที่กำลังอยากจะเลี้ยงแบบไหนยังไงพี่
ก็พี่กรณ์อยากฝากไว้ว่า อ่าน้องหอยปทุมทองเนี่ยเป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเขาเป็นเป็นอาหารแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายชนิดนะคะคือในลักษณะของอ่าคำว่าอาหารมัน มันทานได้ทุกวันมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้กินเล่นมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วเราก็
ครับ
สามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของอาชีพได้ด้วย
ครับ
นะคะ อาชีพยังไงก็คือว่าหนึ่งถ้าเรามีน้องเยอะเราก็แปรรูปนะคะแปรรูปเป็นนู่นนั่นนี่อะไรหลายอย่างได้เลยค่ะ
ครับ
ในเรื่องของหอยค่ะ
ครับ เวลาพี่ขายเนี่ยมีช่องทางการติดต่อในรูปแบบไหนมั่งพี่
ค่ะ ตอนนี้ติดต่อพี่กรณ์ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ สองสาม
ครับ
หก สอง ห้า เก้า หนึ่ง
ครับ
นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ครับ
หรือติดต่อทางช่องอีกช่องนึงก็คือเพจ
ครับ
ฮักนะสิริกรฟาร์มอำนาจเจริญนะคะ
อื
แล้วก็
ม
อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook เนาะสิริกรดอนไพปานครับผม
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มีช่องทางการติดต่อ
สามทาง
สามช่องทาง ก็คือทาง Facebook
ครับ
นะครับ อีกครั้งหนึ่งพี่
ค่ะ
ทาง Facebook ชื่อว่า
สิริกรดอนไพปานเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ แล้วก็ทาง
ค่ะ
ไลน์
ทางไลน์ก็คือ แอชเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หก สอง ห้า เก้า หนึ่ง เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง
ก็คือ Facebook ครับ
ครับผม
อ๋อ Facebook ไปแล้วไหม
Facebook ไปแล้วเบอร์โทร
<laughs> เพจ <laughs> ที่เพจฮักนะสิริกรฟาร์มค่ะ
ครับเพจ โอเคครับผม
เออ
วันนี้นะครับนัทนะครับ
<laughs>
ก็ต้องขอขอบคุณพี่กรณ์นะครับ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ต้องขอขอบคุณพี่กรณ์อีกครั้งนะครับ
อืม
ที่ให้ความรู้นะครับ ในการเลี้ยงหอยปทุมทิพย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่านัทนะครับจะไปเยี่ยมชมนะครับ สวน เอ่อ เกษตรผสมผสานที่ไหนหรือว่าการเลี้ยงในรูปแบบฟาร์มที่ไหนยังไงนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ก่อนจะจากไปนะครับ นัทก็ต้องขอฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นัทด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะครับ นัทกับพี่กรณ์นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ